สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของตัวแทนแต่ละชุมชน ของโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณป้ามาจากชุมชนอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชุมชนวิสาหกิจชุมชนพญาประสิทธิ์เขตดุสิตค่ะ
และไม่ทราบว่าสินค้าคืออะไรบ้างคะ
โอ้ยแล้วมีหลากหลายอะค่ะ แต่สินค้าที่เข้าโครงการนี้ก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ ให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยทำอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วขอถามความรู้สึกของวันนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โห ความรู้สึกขนลุกก็คือ ยินดีมากค่ะ เพราะว่าเราสามารถเอาวิสาหกิจเราไม่ได้ทำสินค้าอย่างเดียว จากที่เห็นในภาพอะค่ะ ซึ่งเรามียาดม เรามีสบู่นอกจากครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำเราใช้กับตัวเป็นสูตรเดียวกันน่ะนะคะ ส่วนสบู่ก้อนเนี่ยเราใช้กับใบหน้า คือที่เราชอบคือ เราสามารถมาโปรโมทสินค้าให้หน่วยงานได้รู้จัก ยาดมเราก็พัฒนาเรื่อยๆเนอะเรามาสร้างกิมมิคจากที่เห็นนี่ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ นี่คือยาดม ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราสร้างกิมมิคมันให้คนให้ กลุ่มเป้าหมายน่าสนใจขึ้น อันนี้ค่ะ เราก็ต้องบอกว่าเรายินดีมากกับโครงการนี้จริงๆ เราไม่ได้เข้าครั้งนี้ครั้งแรกเราเข้ามาตลอด ค่ะ แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ในโครงการหมดเลย ค่ะเนี่ยจากที่น้องเห็นเนี่ยเดิมมันจะเป็นสภาพแบบเนี้ย เนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เห็นไหมพอเราพัฒนาแล้วเป็นแบบนี้เราก็เลยเปลี่ยนแพคเกจจิ้ง เนี่ยเราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้เห็นไหมคะมันต่างกันเลย จากที่เราเข้าโครงการนี้กับมหาลัยนี้ ซึ่งน้องๆต้องบอกว่าสุดยอดมาก คือทำแล้วมาให้เราเลือกเราก็เลือก อันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์แถมแพคเกจจิ้งคนละเรื่องเลย เนาะอันนี้ก็คือมันเป็นความภาคภูมิใจที่ชุมชนเราได้รับการสนับสนุนเนาะได้การมีส่วนร่วม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพัฒนาต้องบอกว่าของเรา เรายังไปจดลิขสิทธิ์แบรนด์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย ท่านั้นเราจดลิขสิทธิ์ไว้8ชนิด เราไม่ได้มีแค่นี้เนาะเรามีเยอะด้วย มีอีกค่ะ แต่วันนี้เราเข้าโครงการแค่ครีมอาบน้ำอย่างเดียว เรามีขนมเบเกอรี่มีขนมไทย แล้วหลายหลายตัวค่ะ แล้วเรามีสมาชิกก็50ขึ้น แต่ละกลุ่มเขาชอบไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าหน่วยงานไม่ได้ทอดทิ้ง สถานศึกษาเริ่มที่จะเข้ามา คอนแทคกับชุมชนเนาะเราก็ต้องบอกว่าบางเรื่องเราคิดไม่ได้หรอก เพราะเราไม่ได้เรียนด้านนี้มาโดยตรง ก็ทำบ้านๆน่ะ พอน้องไปช่วยเราก็เลยมันน่ารักดี เราก็บอกสูตรเราปั๊บน้องก็ออกพยายามออกแพคเกจจิ้งให้มันตรงกับสูตรเรา มันเหมาะสม อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากชุมชนอะไรคะ
มาจากชุมชนวิสาหกิจเกษตรในเมืองครับ
อ๋อ แล้วผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์วันนี้ที่มานำเสนอคือเมลอนนะครับทำจากเมลอนคือจะมีผงเมลอนแพนเค้กและก็ผงชมพร้อมดื่ม
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสอบถามความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือโครงการนี้ เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ คือวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยเวลาผลิตผลิตภัณฑ์ขึ้นมามาก ก็จะซึ่งเนื่องจากเป็นผลไม้ก็จะเกิดการเสียหาย แต่ถ้านำมาแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มก็จะทำให้ชุมชนเรา ยั่งยืนมากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณป้ามาจากชุมชนอะไรคะ
ก็มาจากชุมชนพูนทรัพย์นะคะ เขตสายไหมแขวงคลองถนนค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าคุณป้ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
วันนี้เรามีน้ำพริกเห็ดนรก น้ำพริกเผานรก แล้วก็เห็ดสวรรค์ แล้วก็มีเห็ดสดแล้วค่ะ แล้วก็จะมี เป็นผักสดๆจากสวนค่ะ
เดี๋ยวขอสอบถามว่าคุณป้ารู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะของโครงการดีๆของ ธนาคารออมสินนะคะ ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการทำบัญชี หรือแม้กระทั่งการค้าขายออนไลน์ค่ะ แล้วก็ต้องขอกล่าวขอบคุณออมสินในโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากชุมชนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ มาจากชุมชนปิ่นเจริญศรีแขวงสีกันเขตดอนเมืองค่ะ
แล้วไม่ทราบว่ามีสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ในวันนี้ได้นำสินค้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการย้อมครามมามีเสื้อมีปลอกหมอนผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ ค่ะ แต่ปกติแล้ว จะมีการย้อมหลากหลาย ค่ะแต่วันนี้เอาแค่ย้อมครามมาค่ะ
เดี๋ยวขอสอบถามความรู้สึกวันนี้ที่มีต่อโครงการได้ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้าง
ได้ค่ะความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะที่ ทางมหาวิทยาลัย ราชมงคล พระนครได้เข้ามาดูแลชุมชนซึ่ง เมื่อก่อนนี้เราจะใช้แบบ ธรรมชาติโดยไม่ได้ทราบว่าจากการต่อยอดอะไรยังไงในเมื่อในมาคราวนี้เราได้รู้จักการต่อยอดว่าทำอย่างไรให้สวยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เราจะขายได้ราคาดีทำอย่างไรแล้วก็มีการทำพวกบัญชีรายรับรายจ่าย ค่ะอันนี้เป็นที่ประจักษ์เลยค่ะเป็นคือว่านักศึกษาก็น่ารักอาจารย์ก็น่ารักค่ะแล้วก็ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ให้ โอกาสดีๆกับชุมชนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลุงมาจากชุมชนอะไรคะ
ชุมชนบ้านพักองค์การทอผ้าครับ
แล้วขอสอบถามว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ
ก็มีผลไม้แปรรูปนะครับ มีมะม่วงมะดันมะกอกมะขามกระท้อนมะม่วงเบา นะครับพุทรา นะครับ เรา
แล้วก็เห็นมีน้ำพริกด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีน้ำพริกเผาครับ มีน้ำพริกเผา แล้วก็น้ำพริกแมงดา ครับ เราทำกันในชุมชนเพื่อให้ คนในชุมชนได้ไม่เหงาแล้วก็มีรายได้ครับครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอสอบถามความรู้สึกที่มีต่อโครงการนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ เป็นโครงการที่ ได้ประโยชน์มากเลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพอเรามาวันเนี้ย ก็มีคนหลาย ๆ ที่รู้ว่าเรามีสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ ก็ เป็นส่วนที่สนับสนุนให้ชุมชนได้มีรายได้เพิ่มนะครับ นับว่าดีมากครับ ต้องขอบ
โอเคค่ะ
คุณออมสินและก็ มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้แก่ทีม พระนคร